ที่เข้าให้เกียรติมาเข้าร่วมงานแถลงงานข่าวกิจกรรมที่สำคัญของกระทรวงนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ก็จะจัดงานมหกรรมนะคะ เพื่อแสดงผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน แล้วก็สินค้าของราษฎรบนพื้นที่สูงค่ะ ก็อยากเรียนให้ทราบว่า สืบเนื่องจากนโยบายวิกฤต5คูณ5นะคะของท่านรัฐมนตรีนะคะ ท่านได้มอบนโยบายที่สำคัญก็คือนโยบาย5คูณ5ฝ่าวิกฤตประชากร ซึ่งท่านก็คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรค่ะ แล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ ท่านก็ให้พวกเราเนี่ยนะคะมุ่งเน้นทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ สร้างโอกาสค่ะ แล้วก็สร้างเขาเรียกให้เข้าถึงสวัสดิการนะคะ แล้วก็การพัฒนาศักยภาพของกลุ่มคนทุกช่วงวัยเลยค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ ท่านอยากจะให้กลุ่มคนทุกช่วงวัยเนี่ยค่ะ เป็นผลิตภาพที่สำคัญ แล้วก็เป็นความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วงานการจัดมหกรรมในครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะได้รับงบประมาณมาจัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะนำนะคะให้แสดงให้เห็นนะคะ เป็นช่องทางในการสื่อสารนะคะ แล้วก็เผยแพร่อัตลักษณ์วิถีชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะก็มีเขาเรียกว่ามีจำนวนทั้งสิ้นเนาะดูจากทำเนียบเราของเราแล้วนะคะใน 10 ชาติพันธุ์ที่เราทำงานเนี่ยค่ะ 1.3 ล้านคนนะคะ แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ งานในครั้งนี้เราก็จะนำพวกสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ผ้าทอนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นนะคะในแต่ละชาติพันธุ์เนี่ยค่ะมานำเสนอค่ะ แล้วก็เราจะจัดให้เป็นมหกรรมของการแมทชิ่งในเรื่องการธุรกิจด้วยนะคะ เพื่อจะสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ หรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นราษฎรบนพื้นที่สูงค่ะ แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเขารวมตัวกันนะคะ เขามีรายได้ที่มั่นคงนะคะ เขามีหลักประกันในชีวิตเนี่ยครอบครัวนะคะ สมาชิกในครัวเรือนทุกช่วงวัยก็จะมีความมั่นคงนะคะ ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเมื่อเขารวมกลุ่มกันแล้วนะคะ เราก็สนับสนุนให้จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็อาจจะต่อยอดเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมในอนาคตต่อไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่แน่ๆเลยค่ะ การรวมกลุ่มของเขาไม่ใช่เพียงแค่อาชีพรายได้เท่านั้น แต่เรามองถึงเรื่องการที่เขาได้มาดูแลซึ่งกันและกันผ่านการจัดสวัสดิการสังคมด้วยนะคะ ในกลุ่มราษฎรบนพื้นที่สูงค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่การจัดสวัสดิการสังคมแบบแม่นยำ แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของราษฎรบนพื้นที่สูงจริงๆนะคะ เพราะนั้นก็เลยกระทรวงก็เลยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสื่อพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ หรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนค่ะ ทุกภาคส่วนเลยค่ะ อยากให้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้ศึกษาและพัฒนาค่ะ ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ ของราษฎรพื้นที่สูงในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเราจะได้ร่วมกันนะคะ พัฒนาแล้วยกระดับผลิตภัณฑ์เขา แล้วก็ช่องทางการตลาด การจัดจำหน่ายให้ไปสู่สากลได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ งานก็จะจัดขึ้นนะคะ 22-24 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์นะคะ ชั้น 8 ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะคาดหวังของ
ไฮไลต์ของงานมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับ
ไฮไลท์ของงานนะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยค่ะ อย่างที่เรียนนะคะ เราจะมีจัดนิทรรศการใน2ส่วนด้วยกันค่ะ นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระพันปีหลวงนะคะ อันนี้สำคัญอย่างยิ่งเพราะพระองค์ท่านเนี่ยทรงเป็นต้นแบบในการพัฒนานะคะ แล้วก็นำศิลปะหัตถกรรมฝีมือช่างต่างๆเนี่ยนะคะ มาสู่การเป็นอาชีพและรายได้ให้แก่ประชาชนค่ะ ส่วนที่2ก็จะเป็นนิทรรศการที่นำเสนอนะคะ ผ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ ผ้าทอลวดลายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของราษฎรบนพื้นที่สูงทั้ง 10 ชาติพันธุ์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในรูปแบบของแฟชั่นโชว์ เราอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นใครแต่เราบอกว่าเป็นผู้บริหารสูงสุดนะคะ ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ท่านจะมาเดินในชุด finale ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ดารานักแสดงค่ะ แล้วก็คนสำคัญนะคะ แบบเขาเรียกว่าเซเลบในสังคมนะคะ ก็จะมาร่วมเดินแบบกับเราด้วยค่ะ และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือเวิร์กช็อปค่ะ เวิร์กช็อปเนี่ยเราเปิดให้มีการให้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ผู้ที่เข้าร่วมงานทุกท่านเลยนะคะ ก็จะมาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปของเรานะคะ แล้วก็จะมีของที่ระลึกที่ท่านทำเองนะ สามารถกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยค่ะค่ะ
มีรายการชิมและช็อปอะไรอีกไหมคะ
มีค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ มันรวมทั้งผ้าทั้งหัตถกรรมนะคะ ทั้งสินค้าอะไรหลายๆอย่างที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ของกินของใช้นะคะ เสื้อผ้านะคะ มีอยู่ในงานครบทุกบูธเลยค่ะ มี100กว่าบูธนะคะ มาช่วยกันค่ะ มาช่วยกันสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชน แล้วก็สินค้าจากราษฎรบนพื้นที่สูงกันค่ะ
เห็นว่ามีการ matching ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นการ matching ธุรกิจอะค่ะ คือเราอะ จะเชิญทั้งภาคเอกชนเนาะที่เขาสามารถพัฒนาแล้วก็ต่อยอดธุรกิจนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนเนี่ยให้มันเหมือนกว้างขึ้น มีตลาดกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปสู่รายได้ที่มากขึ้น อยากจะเรียนทุกท่านว่าก่อนหน้านี้เรามีการจัดเล็กๆนะคะ มหกรรมผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนและราษฎรพื้นที่สูงที่เชียงใหม่มาก่อนนะคะช่วงปลายเดือนปรากฏว่า
ค่ะ
3 วันเนี่ยค่ะ เราก็ยอดจำหน่ายสินค้านะคะ ก็เป็นเกือบจะหลักล้านเลยนะคะ ขนาดเราจัดในเชียงใหม่ ทีนี้เราก็คาดว่าในกรุงเทพนี่แหละ Business Matching นะคะ ช่องทางไปสู่ธุรกิจนะคะ เราก็จะเชิญนักธุรกิจนะคะ ในแบบรายใหญ่เลยเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็ลองดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ย มันจะไปต่อยอดในระดับตลาดที่มันกว้างขึ้น รายได้ที่มากขึ้นได้อย่างไร แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเขาเรียกเสน่ห์นะคะ ของราษฎรพื้นที่สูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ้า ศิลปะหัตถกรรมอะไรต่างๆ หรืออาหารการกินหรือแม้แต่วัฒนธรรมอัตลักษณ์นะคะวิถีชีวิตเขาที่เป็นมีเสน่ห์นะคะมันก็อาจจะนำไปสู่การท่องเที่ยวนะคะเชิงอัตลักษณ์ในราษฎรพื้นที่สูงได้ด้วยนะคะแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคแล้วก็เป็นเสน่ห์ของประเทศไทยที่เราเห็นว่าทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยค่ะก็เป็นคนไทยแล้วก็ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็มีสิทธิสวัสดิการที่จะอยู่ดำรงอยู่บนประเทศไทยอย่างมีความมั่นคงในชีวิตทุกคนเท่ากันค่ะ
คาดหวังผลในการจัดงานครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
คาดหวังผลนะคะเราเชิญทั้งอย่างที่ท่านถามนะคะเราก็เชิญนักธุรกิจเราเชิญสถาบันการศึกษานะคะเราเชิญหลายๆภาคส่วนเลยเพื่อเข้ามาแล้วเราก็คิดว่าการที่เรามารวมตัวกันวันนี้นะคะก็จะทำให้เหมือนโอกาสในการที่จะขยายต่อยอดเนี่ยมากขึ้นรายได้ต้องสูงขึ้นแน่นอนค่ะเราก็แอบคาดหวังเป็นตัวเลขเล็กๆไว้นะคะว่าใน3วันนี้จาก100กว่าบูธเราเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบหลัก10ล้านนะคะอันนี้ก็ตั้งไว้แล้วแต่ที่สำคัญแล้วมันยั่งยืนกว่าก็คือการที่เรานำ อัตลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของราษฎรพื้นที่สูงทั้ง10ชาติพันธุ์เนี่ยค่ะมาให้เป็นที่รู้จักว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไรมีสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรอย่างไรนะคะแล้วมันจะนำไปสู่เขาเรียกการขยายตลาดที่กว้างขึ้นรายได้ที่เพิ่มขึ้นของพวกเขาแน่นอนค่ะ
ฝากเชิญชวนด้วยครับผม